สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Business Blueprint รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องธุรกิจและการลงทุนแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องน้ำท่วม เรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของทุกปี แต่มันกระทบกับธุรกิจยังไงบ้าง โดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์ และมันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ถ้าน้ำท่วมทำให้วงการไหนเจ็บที่สุดแล้วก็ จะบอกว่าไม่มีใครรอดพ้นจากน้ำท่วมได้จริงๆหรอกค่ะ ทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรมการผลิตไปจนถึงร้านค้าปลีก ล้วนได้รับผลกระทบกันทั้งนั้น แต่ที่หนักแบบเต็มๆคงหนีไม่พ้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์คือธุรกิจที่อยู่กับที่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้าน คอนโด โรงแรม หรือว่าพื้นที่ค้าขาย พื้นที่เหล่านั้นล้วนจมน้ำ ก็แปลว่าทรัพย์สินเสื่อมค่า และการก่อสร้างต้องหยุดชะงัก หากเรามาวิเคราะห์ผลกระทบน้ำท่วมต่อธุรกิจต่างๆ น้ำท่วมไม่ได้ส่งผลแค่ทำให้พื้นที่ถูกใช้งานไม่ได้นะคะ แต่ยังส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจด้วย ตัวอย่างเช่น โรงงานที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมต้องหยุดการผลิต กระทบต่อห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ส่วนโรงแรมหรือห้างร้าน พื้นที่ท่องเที่ยวต่างจมน้ำ แขกและลูกค้าลดลง ทำให้รายได้หดหาย แต่จำเป็นที่จ่ายค่าพนักงานรวมถึงค่าซ่อมแซมอาคารด้วยค่ะ แล้วแผนป้องกันฟื้นฟูธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมเป็นยังไงล่ะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เขาเตรียมตัวกันยังไง จริงๆแล้วผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งทั่วประเทศ เริ่มมีการวางแผนป้องกันน้ำท่วมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาก่อน ทั้งเรื่องการระบายน้ำในโครงการหรือว่ายกอาคารให้สูงขึ้น บางโครงการถึงขั้นวางแผนฟื้นฟูหลังน้ำท่วมให้ธุรกิจสามารถกลับมาดำเนินการได้อย่างเร็วที่สุดยกตัวอย่างกรณีที่ถูกแชร์กระหึ่มในโลกโซเชียลอย่างโรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ ถือเป็นจุดเดียวบนถนนช้างคลานเลยค่ะ ที่ปีนี้ไม่โดนน้ำท่วมทะลักเข้ามาในโรงแรมแม้แต่นิดเดียว ด้วยระบบป้องกันน้ำท่วมด้วย floodgate หรือว่าประตูกั้นน้ำสูงถึง 180 เมตร สำหรับใครที่ลงทุนอสังหาริมทรัพย์นั้น แนวทางในการป้องกันความเสี่ยง ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ การเลือกทำเลที่ตั้งไม่ให้เสี่ยงต่อน้ำท่วม จึงเป็นเรื่องลำดับแรกๆที่ควรคำนึงถึงก่อน แต่ถ้าว่าหากเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราควรมีประกันภัยที่ครอบคลุมทุกความเสียหาย รวมถึงการออกแบบโครงสร้างที่ทนต่อน้ำท่วม และพัฒนาแผนฉุกเฉินเพื่อให้พร้อมเมื่อเกิดสถานการณ์จริงค่ะ แล้วน้ำท่วมแบบนี้ส่งผลต่อราคาที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างไรบ้าง แน่นอนค่ะว่าราคาที่ดินก็ลดลงอย่างฮวบๆเลยในบริเวณที่มีน้ำท่วมบ่อย คนจะไม่อยากซื้อหรือเช่า โครงการที่ปรับตัวได้ดีและมีแผนก่อสร้าง ป้องกันน้ำท่วมที่ชัดเจน ราคาก็จะกลับดีดขึ้นมาเพิ่มสูงขึ้น สถานการณ์คลี่คลาย ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็จะมากขึ้นค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบระหว่างย่านน้ำท่วมกับย่านน้ำแห้ง ก็ต้องบอกว่าชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าย่านน้ำแห้งจะอยู่บนพื้นที่สูง หรือว่ามีโครงการระบบระบายน้ำที่ค่อนข้างดี มีทำเลที่น่าสนใจ แล้วก็ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติด้วยค่ะ ส่วนย่านน้ำท่วมน่ะเหรอ ก็จะท่วมบ่อยๆ จึงต้องมีการปรับตัวแล้วก็พัฒนาก่อสร้างให้ดึงดูดความน่าสนใจของลูกค้าค่ะ ในวิกฤตก็มีโอกาสนะคะ อย่างช่วงน้ำท่วมบอกเลยว่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนของธุรกิจบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบริการซ่อมแซมบ้าน เครื่องจักรสูบน้ำที่ปรึกษาวางแผนน้ำท่วมระบบระบายน้ำ รวมไปถึงบริการที่จอดรถหนีน้ำด้วยค่ะ
น้ำท่วมในหลายพื้นที่ ดังนั้นที่จอดรถที่ปลอดภัยจากน้ำท่วมจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ เกณฑ์ในการเลือกทำเลที่จอดรถหนีน้ำท่วมนั้น เราเริ่มกันที่หาทำเลที่สูง ทำเลที่ควรอยู่ในโซนที่มีความเสี่ยงต่อน้ำท่วมต่ำ และสามารถเข้าถึงได้ง่าย นอกจากนี้เจ้าของอาคารหรือเจ้าของที่จอดรถอาจเพิ่มบริการตรงนี้เพื่อรองรับความต้องการที่มีจำนวนมากในช่วงระยะเวลาจำกัด รวมถึงอาจพัฒนาระบบแจ้งเตือนน้ำท่วม พัฒนาระบบระบายน้ำเพื่อให้ผู้ใช้บริการรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยค่ะ หากพูดถึงงบประมาณในการลงทุนและค่าใช้จ่าย เราก็จะต้องมาดูที่โครงสร้างพื้นฐานว่าจะต้องก่อสร้างอะไรบ้าง อย่างเช่น ค่าก่อสร้างที่จอดรถที่ต้องแข็งแรงและปลอดภัย มีเทคโนโลยีป้องกันน้ำท่วม เช่น ระบบสูบน้ำและกำแพงกันน้ำ ระบบกล้องวงจรปิด ระบบแสงสว่างเพื่อความปลอดภัย และระบบบริการชำระเงินเพื่อความสะดวกในการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายประจำด้วยค่ะ อย่างเช่น ค่าบำรุงรักษา ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าประกันภัย มาดูฝั่งรายได้กันบ้าง ปกติแล้วรายได้เราจะคิดจากอัตราการเช่าและราคาที่เช่าที่จอดรถนะคะ สมมุติเราเก็บค่าเช่าที่จอดรถอยู่ที่ชั่วโมงละ 30 บาท มีที่จอดรถ 100 คัน อัตราการเช่าที่จอดรถอยู่ที่ 90% มีการใช้งานโดยเฉลี่ย 5 ชั่วโมงต่อวัน รายได้เราจะอยู่ที่ประมาณ 405,000 บาทต่อเดือนค่ะ หากท่านสนใจเรื่องราวการลงทุนอสังหาริมทรัพย์และการวิเคราะห์ธุรกิจผ่านมุมมองของพวกเรา Possible Project ท่านสามารถติดตามเนื้อหาอื่นๆได้ที่รายการ Business Blueprint ทางช่อง RealTalk นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆอัปเดตของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ